สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปะเทสวาโสจะ ปุพพจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะ สิปปัญจะ วินโยจะ สุสิกขิโต สุภาสิตาจา สุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปฐานัง ปุตตะทารัสสะสังคโห อนากุลาจะกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารตีวิระตีปาปา มัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมเมมังคละมุตตมัง คารโวจะ นิวาโตจะ สันตุฏฐีจะ กตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันตีจะโสวัจจสตา สมนานันจะ ทัสสนัง กาเลนะธัมมัสธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตะโปจะพรัมมจริยัญจะ อริยสัจจานังทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตังยัสสนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมปิมะละ เอตัมปิมังคะละมุตตมัง เอตาทัสสานิกตวานะ สัพพัทธมะปราชิตา สัพพัทธโสถิง คัจฉันติ ตันเตสัง มังคละมุตตะมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกิญจิ วิตตัง อิทะวา หุรังวา สักเคสุวา ยัง รัตนัง ปะณีตัง นะโน สมัง อัตถิ ตถาคะเตนะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ขะยัง วิราคัง อะมะตัง ปะณีตัง ยะทัชฌะคา สักกยะมุนี สะมาหิโต นะเตนะ ธัมเมนะ สะมัตถิกิญจิ อิธัม อิทัมปิธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหติ ยัมพุทธาเสฏโฐ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณยีสุจิง สมาธินา นันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชชะติ อิทัมปิธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหติ สุวัตติ สุวัตถิโหตุ เยปุคคะลาอัฏฐะสตัง ปะสัฏฐา จัตตาริ เอตานิยุคานิโหนตุ จัตตาริ เอตานิยุคานิโหนติ เต ทักขิเนยยา สุคะตัสสะ สาวกา เอเตสุ ทินนานิ มหัพพลานิ อิทัมปิ สังเค รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ เยสุปปยุตตา มะนะสา ทันเหนะ นิกามิโน โคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปัตตา อะมะตัง วิไคหะ ลัทธา มุทา นิพพุติง ภุชะมานา อิทัมปิสังเค รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเก ภวิสมิง เตขีณพีชา อวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรายะถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเค ระตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค Attā have jitaṃ seyyo, yā cāyaṃ itarā pajā, attadantassa posassa niccaṃ saññatacārino. Neva devo na gandhabbo na māro saha brahmunā, jitaṃ apajitaṃ kayirā tathārūpassa jantuno. สิบสี่ บทสวด Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena, etha tumhe mā anussavena, mā paramparāya, mā itikiriyā, mā pattakasampadānena mā takkahetu, mā nayahetu, mā ākāraparivitakkena, mā diṭṭhinijjhānakkhantiyā, mā bhabbarūpatāya, mā samaṇo no garu. Yadā tumhe attanāva jāneyyātha, jāneyyātha, ime dhammā akusalā, ime dhammā sāvajjā, ime dhammā viññūgarahitā, ime dhammā samattā samādinnā ahitāya dukkhāya saṃvattanti. Atha tumhe pajaheyyātha. Yadā tumhe attanāva jāneyyātha, ime dhammā kusalā, ime dhammā anavajjā, ime dhammā viññūpassaṭṭhā, ime dhammā samattā samādinnā hitāya sukhāya saṃvattanti. Atha tumhe upasampajja vihareyyāthāti.
สิบห้า อุปเนยสูตร Upanīyati jīvitamappamāyuṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, ete bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, puññāni kayirātha sukhāvahāni. Upanīyati jīvitamappamāyaṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, lokāmisaṃ pajahe santipekkho. Yodha kāyena saṃyamo, vācāya uda cetasā, taṃ tassa petassa sukhāya hoti, yaṃ jīvamāno pakaroti puññaṃ. Dhammo ra Dhammo vahe rakkhati dhammacāriṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Esānisaṃso dhamme suciṇṇe, na duggatiṃ gacchati dhammacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti, yathā yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเก ทุติยัง อาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวี ตังคันเหยยะ อปัณณกัง พาหุงเวสรณังยันติ ปัพพตานิวนานิจะ อารามรุกขะเจตยานิมนุสสายะสตัชชิตา เนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกข ทุกขังทุกขะสมุปปาทัง ทุกขัสสะจะ อะติกกะมัง อริยัญจะ อัฏฐังคิกัง ทุกขูปะสมะคามินัง เอตังโข สรณัง เขมัง เอตัง สรณมุตตมัง เอตัง สรณมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยยะ นัปปะติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตะ ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันโย ปัจจุปันนัญจะโย ธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามะนุพรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญนั้นเนืองๆ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิกขเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่าผู้มีหนึ่งรา ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวด ภิณหปัจจเวก ปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatītā. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatītā. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ atītā anatītā. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissā kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. เอตา เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภะตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตา ปัจเจกานันจะยะ ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขะรักขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันทะมะยังปัตติทานะคาถาโย พะนามะเส ยา เทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธัมมะทาเนนะ ภะวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชชา นวกะ นวกาจะ ภิกขโว สารามิกาทานะปตีอุปาสิกอุปาสกา คามาจะ เทสานิคะนิคะมะ นิคะมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตา ภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทะชาตา อะถะโวปปาติกา นินยา นิกังธัมมวรังป ติจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุ สามโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑทิง สัมปาปุ เนยยามะธัมเม อริยปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันทมยังปัตติทานคาถาโยพนามเส ปุญญัสสิทานิ กะตัสสะ ญาณัญญานิ กะตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตา นันตปะ มานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตา ปิตาทโย ทิฏฐา เมจับยะทิฏฐาวา อันเย มัชฌัตตะเวริโน สัตตาทิฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมา จตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวการา สังสรันตาภวาภเว ยาตังเย ปัตติทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมัง นัปปชานันติ เทวาเตสัง นิเวทยุง มะยาทินนาเน มะยาทินนานะปุญญานัง นะโมทะนะเหตนา เหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมัปปะทัญจะ ปัปปนตุ เตสาสา สิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนใด คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่ง และขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอมุอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยาย บทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ